โอ้โห เขามานี่ใช่ไหมแล้วมานี่แล้วก็ฟิว
อยู่ๆพี่เอ๋พาผมมาดูสถานีรถไฟทำไม
เลี้ยว เลี้ยว ไม่ใช่สถานีรถไฟ
สถานีรถไฟเหมือนสถานีรถไฟเลย
มองเลยเข้าไปหน่อยนู่นมีนู่นมีเรือบินจอดอยู่เรือบิน
อ๋อ
มีเรือบินจอดอยู่
นี่สนามบินที่เรามาถึงเมื่อกี้
ใช่แล้ว
แล้วเรา
ถูกแล้วครับคุณยุทธครับ
เรามาแล้วเราก็มาลงจากเครื่องก็ไม่มีเราได้ผ้าขาว
เฮ้ยนี่ผูกไทเที่ยวเลยนะฮะคุณผู้ชมดูคุณยุทธเดี๋ยวนี้ผูกเน็กไทเที่ยวเลยนะฮะไม่ธรรมดานะเนี่ย
มาเป็นของที่ระลึกที่เขามอบเป็นการต้อนรับเอาของที่ระลึกครับท่านผู้ชมเขา
ระลึกระลึกระลึก ระลึกระลึกผมก็มีเหมือนกันนี
เขาเขาเขามอบ เขามอบให้เป็นการต้อนรับสู่เออ
่
เราเราอยู่เมืองอะไรเนี่ย
เราอยู่
ประเทศอะไรเนี่ย
ประเทศหนึ่งประเทศน้อยกรอยใจเล็กๆอยู่ระหว่างเหนืออินเดียมาอยู่ใต้จีนใต้ทิเบตคุณผู้ชมครับใต้มองโกตรงนั้นเลยโอ้โหสวยมากประเทศเล็กๆไซส์เข้าเท่าประมาณสวิตเซอร์แลนด์แล้วมีการต้อนรับแบบนี้ด้วยผ้าขาว
อืม
นั่นคือประเทศภูฐานหรือว่าภูตานเราออกเสียงยังไงก็ได้ฮะแต่ตอนนี้ราชบัณฑิตยสถานเราเปลี่ยนเป็นภูตาน
อืม
เลยคุณผู้ชมตอนนี้เราอยู่ในวัดนะครับเป็นวัดที่เก่าแก่มากๆอย่างที่เกริ่นไว้ตอนต้นเป็นวัดหนึ่งเดียวในเมืองเมืองนี้ก็ว่าได้นะที่เก่าแก่มากสร้างมาพันกว่าปีแล้วนะครับ
ฮะ ทำไมยังดูดีอยู่อ่ะ
ส่วนใหญ่วัดที่เมืองนี้ประเทศนี้ดูดีทุกวัดต้องเรียนแบบนี้ว่าจะกี่พันปีว่าคนที่นี่รักวัดนับถือศาสนาดูแลศาสนาทำนุบำรุงศาสนาและนี่ก็เป็นหนึ่งในประวัติศาสตร์ที่บอกว่าไม่ได้สร้างธรรมดาคุณผู้ชมครับสร้างพร้อมๆกันทีเดียวหนึ่งร้อยแปดวัดเป็นหนึ่งใน
แล้วบอกกี้บอกมีวัดเดียวอ่ะ
เป็นร้อยแปดวัดที่ต้องบอกก่อนว่าตรงนี้เขาใกล้กับทิเบต
อ๋อ
ใกล้ทิเบตใกล้มองโกข้างล่างนี่ใกล้อินเดียใกล้เนปาลใกล้ไปหมดเลยแล้วนี่อิทธิพลทิเบตก็อยู่แถวนี้หมดเลยตอนนั้นเจ้าเมืองทิเบตเนี่ยมีมีดำริที่จะสร้างขึ้นมาเนื่องจากมีเรื่องของตำนานว่ามีนางยักษ์ที่จะมาวุ่นวายมาจัดการมา ทำร้ายบ้านเมืองเขาเลยต้องมีการจัดการสร้างวัดทีเดียวหนึ่งร้อยแปดวัดพร้อมๆกันเริ่มสร้างพร้อม
สร้างสร้างที่เมืองเนี่ยเหรอร้อยแปดวัด
สร้างทิเบตด้วยสร้างทุก
อ๋อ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 บริเวณนี้ไปเลย
สร้างทิเบตบริเวณนี้ทั้งหมดเลยแล้วก็มาอยู่ในภูฏานแห่งนี้สองวันครับ
วัดคิชู เป็นหนึ่งในวัดเก่าแก่ที่สุดของประเทศภูฏาน ถูกสร้างขึ้นในศตวรรษที่ เจ็ด เป็นวัดที่อยู่ภายใต้การดูแลของพระลามะสายดรุกปะ ตั้งแต่ช่วงปลายศตวรรษที่ สิบสาม แต่เดิมที่นี่มีเพียงวิหารหลังเดียว ซึ่งถูกสร้างตามประสงค์ของกษัตริย์ซังเซนกัมโป จนกระทั่งในช่วงปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปด ร้อยสามสิบเก้า จึงได้มีการบูรณะต่อเติมวิหารใหม่โดยเจเคมโปองค์ที่ ยี่สิบห้า และได้ถวายรูปสลักพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรพันเนตรเป็นพุทธบูชาและหลังจากนั้นได้มีการบูรณะใหม่อยู่อีกหลายครั้งในปัจจุบันก็ยังได้รับการทนุบำรุงโดยสมเด็จพระราชชนนีองค์ปัจจุบันที่ทรงได้พระราชทานทรัพย์สินส่วนพระองค์เพื่อใช้ในการบูรณะวัดและยังทรงโปรดให้สร้างวิหารอีกหลังขึ้นมาในช่วงปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบแปด เพื่อใช้เป็นสถานที่วิปัสสนาอีกด้วย
คุณผู้ชมครับการหมุนระฆังแบบนี้ถือว่าเป็นกุศโลบายในเรื่องของการสวดมนต์ประมาณนั้นนะฮะ นะครับถือว่าเราได้สวดมนต์เรียบร้อยแล้ว พระพุทธรูปกลางแจ้งที่มีความยิ่งใหญ่อลังการนะครับเป็นหนึ่งในพระพุทธรูปนั่งที่สูงที่สุดนะฮะ
ในโลก
ในโลกที่ว่าสูงที่ว่าสูง
เพราะว่า
<laughs> อยู่บนพื้นที่สูงคุณผู้ชมครับ
ก็เลยสูงกว่าใครหมดเพราะตรงนี้เลยประมาณสามกิโลนะ
ใช่ครับอยู่บนพื้นที่สูง สองพันหกร้อยหกสิบแปด เมตรจากระดับน้ำทะเลโอ้โห
แล้วพระองค์ท่านสูงขึ้นไปอีกล่ะ
ท่านสูงประมาณสัก
ก็ประมาณสามกิโลละ
ห้าสิบเอ็ดจุดห้า เมตรโดยประมาณนะฮะองค์ท่านทำด้วยทองสำริดคุณผู้ชมครับทองสำริดนี้ต้องใช้ทุนทรัพย์ในการสร้างโอ้โหมหาศาลเป็นการรวบรวมแรงศรัทธาจากคนทั่วทุกเอเชียนะฮะรวมไปถึงใช้ช่างฝีมือก็มีช่างชาวไทยเราด้วย
โอ้โห อืมหล่อนะ
นะฮะใช่ครับแล้วชิ้นส่วนบางชิ้นส่วนก็จะมาจากประเทศจีนคุณผู้ชมต้นแบบจริงๆแล้วว่ากันว่าเป็นพระพุทธรูปที่อยู่ที่พุทธคยา
ก็สวยงามมากเลยนะ
ใช่อยู่ที่พุทธคยาอินเดียคุณผู้ชมครับ นอกจากจะมองวิวด้านนี้แล้วคุณผู้ชมครับ ปึ๊บพระพักตร์ท่านที่หันมองไปด้านนี้ปุ๊บโอ้โหผู้ชมลองดู
นะเอา อาจารย์
โอ้โหนี่คือ
คือเมืองหลวงแห่งภูฏาน
โอ้โหคุณผู้ชมนี่เรากำลัง
ทิมพู
มองเมืองหลวงอยู่นะครับโอ้โหคุณผู้ชมดูเมืองหลวงเป็นไง
โอ้ มาตรงนี้เลย
โอ้โห พระองค์ท่านกำลังทอดพระเนตร
ปกป้องคุ้มครอง
ดูแลเมืองหลวงแห่งภูฏานอยู่มองไปเนี่ยเรื่องแรกก่อนบ้านช่องทั้งหมดเนี่ยคุมสีคุมธีมเรียบร้อยเลยไม่มีสีประหลาดประหลาดให้เห็นนะฮะครับ
นี่ทั้งหมดคือเมืองหลวงของภูฏานแล้ว
ภูฏานที่มี นโยบายดูแลประเทศใช้ความสุขเป็นการชี้วัด ที่อื่นใช้ดัชนีเรื่องการเติบโตของเศรษฐกิจ ที่นี่ใช้ดัชนีความสุข และก็มีการดูแลทรัพยากรของประเทศ ดูแลป่าไม้ไม่ให้ลงไปต่ำกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศทั้งหมด ตอนนี้เขาได้ถึง แปดสิบ นะฮะ วันนี้เรามาเราอาจจะเห็นสีที่ค่อนข้างจะไม่เขียวเท่าไหร่นัก เนื่องจากว่าเป็นฤดูค่อนข้างที่จะเป็นฤดูแล้งนะคุณผู้ชมครับนะฮะ
แล้ง
ถ้าเรามาในช่วงที่โอ้โหฝนชุกๆแล้วก็โอ้โหนี่จะเป็นสีเขียวทั้งหมดสวยงามมากทีเดียวครับ
เข้ามาใกล้ๆชมวิวกันสิครับ